แนะนำกันแดดกาสลอซอปีบเลยค่ะดังอยู่แล้วนะแต่ก็อยากมาพูดอีก
เขา
รับรองว่าค่าตัวไม่แรงเนื้อดีเกลี่ยง่ายไม่วอกไม่เทากล้าพูดขนาดนี้เพราะว่าซื้อมาใช้เองเขาไม่ได้จ้าง
และที่ ใช้หมดไปแล้วด้วย
เริ่มจากน้องคนนี้ก่อนนะคะ เพราะเราซื้อเขามาใช้ก่อนเนื้อจะ
เนื้อ
feel เหมือนทามอยเจอไรเซอร์เลยจะเป็นเนื้อเจลวิธีทากันแดดที่ถูกต้องนะคะเด็กๆควรจะรอที่บำรุงให้แห้งเสียก่อนนั้นก็ค่อยเริ่มทาชั้นแรกให้ทั่วหน้าแล้วก็คอก็ควรชั้นที่2ด้วยค่ะไม่งงนะว่าทำไมต้องทา2ชั้นเคยได้ยินใช่ไหมว่าเขาวิจัยมาแล้วว่าจะต้องทา1/4ช้อนชา
ทึบ เรา จาก และ ไม่ เคย ซึ่งบาง
คนก็ไม่ได้มีช้อนอันนี้ดังนั้นการทา2ชั้นมันก็เป็นอะไรที่วัดง่ายนะลูกสาวไม่ต้องกังวลเพราะว่าตัวนี้เนื้อบางไม่มีกลิ่นเลยว่าตัวนี้ลูกรักเพราะว่าถูกจนตุนไหลหลอดเท่าที่รู้มาน้องผลิตจากโคมานะก็คือโรงงานกันแดดที่ใหญ่ที่สุดในเกาหลีส่วนน้องคนนี้เราถอยเขามาตามที่หลังนะคะ
นี้ไง แต่นะ บอก และ ว่า
เห็นว่าดังจากโรงงานเดียวกันเป๊ะสุดดีกันเป๊ะ
มา แต่ทางเราก็เทคะแนนให้ตัวนี้ไปเลย
เกลี่ยง่ายซึมไวเหมือนกันเดี้ยคิดว่าน้องคนนี้น่าจะเหมาะกับคนผิวแห้งมากกว่าตอนทาชั้นที่2ผิวก็จะเริ่มฉ่ำก็ไม่ทิ้งคราบนะ
แต่ เพราะว่า แต่ละ
ส่วนตัวแอบได้กลิ่นนิดๆอยู่แต่ว่าเป็นกลิ่นที่หอมไม่แรงรู้สึกไม่สบายใจก็ให้ทาแป้งทับเลยแป้งก็ควรที่จะต้องมี
ซึ่ง
SPF อีกนะแดดแรงแค่ไหนไม่ได้แหลกกูละจริงๆ
แดด